สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องดาราที่ลดน้ำหนักได้สำเร็จ ใครที่ติดอยู่กับวังวนเดิมๆในการลดน้ำหนัก ลดเท่าไหร่น้ำหนักก็ไม่ลดสักที ลองมาใช้วิธีของพวกเขาดูไหมคะ เผื่อว่าอาจจะสำเร็จก็ได้ค่ะ ลองดูไว้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ จะมีใครบ้างลดน้ำหนักได้เท่าไหร่ มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจ ตามไปดูกันเลยค่ะ ทายซิใครเอ่ย นี่คือโอปอค่ะ คุณแม่ของน้องอลินอลันค่ะ สมัยก่อนนะคะ โอปอน้ำหนัก 70 ค่ะ ตอนนี้สามารถลดน้ำหนักได้เหลือ 49 กิโลค่ะ แล้วน้ำหนักก็คงที่มาถึง 3 ปีแล้วนะคะ โอ้ย คุณแม่ลูก2นะคะ แรงบันดาลใจของโอปอในการลดน้ำหนักเนี่ย โอปอบอกว่า โอปอเนี่ยไม่สามารถที่จะใส่เสื้อผ้าที่ทีมงานเตรียมไว้ได้ ทำให้รู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยกำลังบั่นทอนอาชีพที่เขารักอยู่ บวกกับมีปัญหาสุขภาพค่ะ พอเดินนิดหน่อยก็เหนื่อยก็ปวดเข่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็เลยตั้งหน้าตั้งตาลดน้ำหนักค่ะ วิธีลดน้ำหนักของเขาก็คือ 1 คือการคุมอาหารค่ะ เลี่ยงของมันเลี่ยงของทอด แต่ไม่อดไม่งดนะคะ ลดแป้งแต่ไม่งดค่ะ แล้วก็ทำน้ำสลัดเองเพื่อความไม่จำเจนะคะ โอปอเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินแกงส้มแกงเหลืองนะคะ เขาก็ทำกินเองค่ะ โดยไม่ปรุงใส่น้ำตาลไม่ใส่เกลือนะคะ ออกกำลังกายบ่อยๆ จนเป็นคนเสพติดการออกกำลังกายค่ะ เขาก็ใช้เวลาถึง 4 ปีในการลดน้ำหนักค่ะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าบางเดือนเนี่ยจะลดได้เดือนละขีด 2 ขีด แต่ก็ยังดีค่ะ ก็ค่อยๆลดไปเรื่อยๆค่ะ และนี่ก็เป็นสาเหตุให้แม่โอบไม่พอใจมากๆเลยค่ะ เมื่อมีคนเอารูปของแม่โอบแล้วก็หมอโอ๊คเนี่ยไปแอบอ้างขายผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักค่ะ ก็ได้ทำการแจ้งความไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คนต่อมานะคะคือคุณบ๊วยเชษฐวุฒิค่ะ หรือพี่บ๊วยช่องส่องผีค่ะ พี่บ๊วยแกบอกไว้ว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดยิ่งอดอาหารเนี่ยก็จะยิ่งผอม แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรารู้จักร่างกายของเราดีเนี่ยยิ่งกินก็จะยิ่งหุ่นดีค่ะ พี่บ๊วยบอกว่าถ้าเกิดว่าเรางดแป้งเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อจะถูกทำลาย ประสิทธิภาพในการย่อยไขมันของร่างกายจะแย่ลง สังเกตไหมคะว่าถ้าเกิดงดแป้งเนี่ยน้ำหนักจะลงเร็วมาก แต่ถ้าเกิดวันนึงเผลอไปกินเยอะมันก็จะทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นง่ายๆเลยค่ะ อ้วนเอาอ้วนเอานะคะ กลับมาโยโย่ค่ะ เทคนิคนะคะก็คือให้กินแป้งได้ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ ส่วนผักเนี่ยกินได้ไม่อั้นเลยนะคะ แล้วก็ให้กินอาหารแต่ละมื้อเนี่ยห่างกัน 3-4 ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยพี่บ๊วยเนี่ยจะกินถึง 4 มื้อเลยนะคะ พี่บ๊วยบอกว่าถ้าเกิดระหว่างมื้อเรายังหิวแปลว่าเรากินน้อยไปค่ะ กิ๊กสุวัจนี นางร้ายในตำนานคุณแม่ลูก3ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยคุณกิ๊กน้ำหนักถึง 93 กิโลเลยนะคะ ตอนนี้น้ำหนักลดเหลือ 53 กิโลภายใน 3 ปีค่ะ โชคดีนะคะที่คุณกิ๊กเนี่ยสามีไม่เคยบ่นเรื่องอ้วนเลยค่ะ แต่คุณกิ๊กรู้สึกว่าเวลาอ้วนแล้วลมหายใจริบหรี่ รู้สึกไม่อยากจะขยับตัว แล้วก็อยากจะลดน้ำหนักเพื่อลูก กลัวจะอายุไม่ยืน ไม่อยากจะนั่งวีลแชร์ไปงานรับปริญญาลูก อยากแต่งตัวเหมือนลูกแล้วคนบอกว่าเป็นพี่สาวกัน วิธีการลดน้ำหนักนะคะ ก็คือเต้นซุมบ้าค่ะ แต่ว่าพอเต้นเสร็จปุ๊บ ก็จะรู้สึกเหนื่อย พอเหนื่อยก็จะกินเยอะค่ะ ดังนั้นนะคะ พี่กิ๊กเขาก็จะมีนักโภชนาการอาหารมาดูแลนะคะ เขาก็บอกไว้เลยนะคะว่าห้ามอดอาหารค่ะ เพราะว่าจะทำให้โยโย่ พอกินอาหารเสร็จก็ให้เว้น 4 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายเผาผลาญนะคะ แล้วแต่ละมื้อที่กินก็ต้องคำนวณปริมาณแคลอรี่ค่ะ แล้วก็กินคลีนค่ะ ตั๊กบงกช เคยน้ำหนักสูงสุดถึง 87 กิโลค่ะ ปัจจุบันน้ำหนัก 55 กิโลค่ะ ลงมาถึง 32 กิโลค่ะ ใช้เวลาลดน้ำหนัก 3 ปีกว่าค่ะ โดยมีแรงบันดาลใจจากหลังจากที่คุณแม่ของคุณตั๊กเสียเนี่ย ก็อยากจะปฏิวัติตัวเองใหม่ค่ะ อยากจะตื่นขึ้นมาแล้วมีแรงส่งลูกไปโรงเรียน อยากจะกลับไปทำงานในวงการบันเทิงที่เขารักค่ะ วิธีการลดน้ำหนักนะคะ ก็คือกินอาหารตามกรุ๊ปเลือดค่ะ โดยมีแพทย์เนี่ยประเมินอาการส่งให้ทีมที่ออสเตรเลียเนี่ยวางแผนเรื่องอาหารค่ะ คือเคยสงสัยไหมคะ คนบางคนเนี่ย เอ๊ะ ทำไมฉันกินแต่ผักกินแต่ปลาแต่น้ำหนักไม่ลดเลย ก็เพราะว่าผักบางชนิดหรือปลาบางประเภทเนี่ยไม่เหมาะกับกรุ๊ปเลือดของคุณค่ะ ตั๊กบงกชนะคะ ออกกำลังกายอย่างมีวินัยค่ะ มีจิตแพทย์คอยปรึกษานะคะ เพราะว่าช่วงที่ลดน้ำหนักเนี่ยอาจจะทำให้เครียดได้ เพราะว่าทั้งเหนื่อยทั้งท้อนะคะ แล้วก็ให้วิตามินปรับไทรอยด์ให้ปกติ นวดกระชับไขมัน ฝังเข็มลดความอยากที่ใบหู แล้วก็ติดเมล็ดผักกาดที่หูค่ะ เป็นวิธีการของแพทย์แผนจีนนะคะ ช่วยให้หลับดีขึ้น ช่วยลดอาการภูมิแพ้ค่ะ อาเล็กธีรเดช พระเอกหน้าตี๋ดีกรีบัณฑิตเกียรตินิยมจุฬา แต่ก่อนเคยมีน้ำหนักถึง 95 กิโลเลยนะคะ เป็นคนที่อ้วนง่าย แต่ก็น้ำหนักลงง่ายค่ะ ถึงแม้จะน้ำหนักเยอะ แต่ว่าหน้าตาน่ารักนะคะ เลยได้เป็นลีดจุฬาค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุให้น้ำหนักลดลงค่ะ อาเล็กบอกว่า อาเล็กเนี่ยไม่ได้จัดตารางนะคะ ว่าจะต้องไปออกกำลังกายเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่ก็จะไปออกกำลังกายเมื่อนั้นค่ะ ก็วิธีการออกกำลังกายเป็นแบบ cardio นะคะ แล้วก็ทานอาหารแคลอรี่ต่ำ ถึงจะทานแคลอรี่ต่ำ แต่ก็ต้องทานให้อิ่มนะคะ งดกินขนมจุกจิกและน้ำอัดลมค่ะ ท็อป ดารณีนุช สมัยก่อนเนี่ยคุณท็อปเนี่ยน้ำหนักเกือบ 70 กิโลเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีความคิดว่าจะลดน้ำหนักเลยค่ะ เพราะคิดว่าความอ้วนเนี่ยเป็นการส่งเสริม character ในวงการบันเทิงนะคะ ก็แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ไซส์ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าต่อมานะคะ ก็อยากจะแต่งตัวสวยขึ้นเหมือนดาราคนอื่นค่ะ แล้วก็ถูก costume ในกองถ่ายว่าเอานะคะว่าใส่เสื้อผ้าที่หามาให้ไม่ได้เลยค่ะ คุณท็อปเลยตัดสินใจอยากจะลดน้ำหนักเมื่ออายุเข้าเลข 5 นะคะ คุณท็อปก็ได้ไปทำการลดน้ำหนักกับสถาบัน Slim Up Center ถึง 45 วันนะคะ เพราะเขาบอกว่า อายุมากขึ้นก็เหมือนต้นไม้ที่หยุดการเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ปุ๋ยค่ะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีสาเหตุในการอ้วนไม่เหมือนกันค่ะ เหมือนกับคนที่เป็นสิวอะค่ะ บางคนเป็นสิวเพราะกรรมพันธุ์ เพราะฮอร์โมน หรือว่าเพราะความสะอาดค่ะ ความอ้วนก็เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นจะต้องรู้จักสังเกตตัวเองค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องดูแลจิตใจให้สงบ ไม่หลั่งสารที่สร้างพิษค่ะ แล้วก็ก่อนเข้านอน 4 ชั่วโมง ไม่ทานอาหารอะไรเลย นอนหลับให้เต็มอิ่มเลยนะคะ วันละ 6-8 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดว่านอนเต็มอิ่มตื่นขึ้นมาน้ำหนักก็จะลดลงค่ะ ถ้าเกิดว่าเนื้อแน่นๆเนี่ยก็ไปนวดให้เนื้อหายแน่นนะคะ คุณท็อปยังบอกนะคะว่าถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองอ้วนเนี่ยอย่าใส่กางเกงที่เป็นยางยืดหรือกางเกงเลค่ะ เพราะจะทำให้น้ำหนักเนี่ยไหลไปสุดขอบยางยืดเลยค่ะ และนี่ก็คือ 6 ดาราที่ไม่ปล่อยให้ร่างกายเป็นไปตามยถากรรมค่ะ สังเกตนะคะว่าทุกคนจะมีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักค่ะ ไม่ว่าจะทำเพื่อแม่เพื่อตัวเองเพื่อลูกค่ะ เพราะฉะนั้นฟังจบแล้วไปออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย